เล่นจีบแล้วก็ไม่จบชอบไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้แล้วก็หลบไม่หอดเราไม่สงบ แค่หยอดและไม่ขยับบิวกันอย่างนั้นกันอย่างนี้จนสลับเริ่มก่อนแล้วก็จะกลับ
Please tell me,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  baby เธอเป็นอะไรไม่รู้ You make me, make me, make me, make me crazy ทำเป็นแค่ตาเจ้าชู้
มองอยู่ได้แถมก็ไม่บอกเธอก็ไม่ตอบใจเย็นๆได้ไหมแกล้งให้เตลิดดูแลตลอดช่วยทำตัวง่ายๆนี่แค่สะกิดดูคิดจะกอดฟังไม่เคยจะนาน
เย้ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มานั่งอยู่คนเดียวครับท่านผู้ฟังครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีน้องชายสุดหล่อของผมครับ น้อง THIRD ลภัสนั่นเองครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บอืมเมื่อกี้แอบโหลดชื่อจริงนิดนึงเพราะอะไรว่าปกติเนี่ยเราก็จะเรียกกันสมัยก่อนที่พี่เรียกน้องก็อ่ะเติร์ดนายไปนายเติร์ดทวีตี้ตอนนี้เป็นมาทำผลงานเดี่ยวแล้วเป็นเติร์ดเฉยๆเลยซึ่งตอนนี้ก็
เติร์ดครับ ใช่ มีพี่คิมมอนเอส บี ไฟว์ ครับ
โอ้โหมาขายให้กันทำไม
คน
คนดูเขารู้อยู่แล้ว สวัสดีทุกช่องทางด้วยครับ ทุกๆช่องทางของนางเมโล่เลยนะครับ ตอนนี้เข้ามาก็อย่าลืมแบบว่าทักทายน้องเติร์ดเดี๋ยวเข้ามาได้ เพราะว่านี้น้องเติร์ดอยู่กับเราแล้ว แน่นอนว่า
ครับผม
ทักทายกันก่อนเนี่ยฝากแบบแนะนำตัวเวลามันเป็น pattern หลักๆอยู่แล้วครับ รายการทีวีมันต้องสวัสดีครับผม ลองดูฮะ
สวัสดีครับผม THIRD_Lapat ครับ
แล้วก็คอมเมนต์ก็จะมีแล้วอ๋อรู้อยู่แล้วเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเติร์ดเออจะให้สวัสดีทำไม เป็นเขาเรียกว่าธรรมเนียมแล้วกันของชาว MellowPop ครับ เพราะว่ามาถึงเนี่ยก็ต้องอัปเดตผลงานกันก่อนว่าเออก่อนหน้านี้ไปทำอะไรกันมามั่ง อะไรแบบนี้ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรกันมา
<laughs>
เห็นเขาบอกว่าหายไปสามเดือนเลยโอ้
ไม่ได้หายไปไหนครับผม
ใช่ไหม เออเนี่ยเนี่ยต้องโทษเนี่ยทีมงานเนี่ยสคริปต์อะไรเนี่ยอะหายไปสามเดือนอย่า
ผมไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าถ้าไม่หายไปสามเดือนก็คือออกเพลงทุกเดือนนี้ก็
ใช่ไหม อืม ใช่แล้วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องไม่หายก็ออกเพลงทุกเดือนออกเพลงทุกสัปดาห์มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยมีเพลงมาฝากของพวกเราด้วยกับเพลงที่ชื่อว่า
<laughs> โหดอยู่นะ
Risk
Rizz ครับ
คืออะไรอะเพลง Risk ที่ว่าเนี่ย
จริงๆ Rizz เนี่ยย่อมาจากคำว่า charisma ครับ
โอ้เสน่ห์
ใช่ก็คือเสน่ห์แหละมันเป็นคำที่เหมือนเป็นคำแสลงที่เอาไปพูดถึงแบบเวลาที่แบบ
อืม อืม Rich จังเลยอืม
หว่านเสน่ห์อะไรเงี้ยแบบมีคนนี้หว่านเสน่ห์ก็แบบโอ้ she's got a rizz อะไรเงี้ยครับ
ว้าวแสดงว่าคอนเซปต์เนี่ยก็คือเสน่ห์ล้วนๆเลย charisma ล้วนๆเลยความหมายมัน
ใช่เสน่ห์ความดึงดูดอะไรเงี้ยครับ
อืมเราเนี่ยได้ไอเดียเนี้ยว่าจะทำเพลงเกี่ยวกับการมีเสน่ห์ของเราออกมาได้ยังไงอะปกติเติร์ดเราก็จะเห็นแบบในภาพของตอนที่เป็นทรินิตี้ก็จะเป็นแบบเท่ๆ cool ๆเนาะแล้วแล้วพอมาทำเดี่ยวเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบว่าจะทำเพลงแนวเซ็กซี่นะโอ้
ใช่ครับ <laughs> จริงๆก็พยายาม explore อยู่พี่ก็คือตอนแรกอ่ะเราได้คุยกับพี่หายครับเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้
อืม อ่าพี่ไฮเบลเพน
ก็คือใช่ใช่ใช่ก็คือตอนแรกอะขาย beat ไปก่อนว่า
อืม
ผมอยากได้ Afrobeat ครับพี่หายแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันออกมาเป็นแบบ
อืม
T-pop ดีอะไรเงี้ยพี่หายก็เลยเสนอว่าเออเดี๋ยวเราเอากีตาร์เมโลดี้เพลงในไทยไปใส่แล้วก็พี่หายก็เสนอขายคำว่า
อืม
Rizz มา
ว้าวอันนี้เขาเป็นคนเขาเป็นคนเสนอไอเดียด้วยแล้วพอฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไง
ใช่ใช่
Risk
คือศัพท์มันใหม่มากเลยพี่สำหรับผมอ่ะมันเป็นศัพท์
โดนไหม อืม
gen ที่แบบเป็น gen ที่เด็กกว่าเราอ่ะ
อืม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 
ก็เลยต้องไปนั่งหาว่าเอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวนี้
rizz คืออะไร
เดี๋ยวนี้เติร์ดใช้คำว่า gen ที่เด็กกว่าเราแล้วเหรอ
ใช่พี่
มันถึงยุคนั้นแล้วเหรอที่แบบว่าน้องเติร์ดน้องเด็กที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กว่าแบบว่าเป็นเด็กเล็กๆเต้นน่ารักน่ารักเรียกว่ามันคนละ gen กับเราแล้วอ่ะ
คนละ gen กับเราผมก็เลยแบบเอาไปหา
<laughs> เออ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 ครับ
ไปหาในแอปดำอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ย
อืม
rizz เป็นยังไงแล้วก็จะเจอคลิปแบบคนที่ทำหน้าแอคแอคหน่อยทำอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
<laughs> แบบ rizz อย่างเงี้ย
อ๋อ Risk คือคืออย่างนี้เหรอโอ้แสดงว่าใน เอ็ม วี นี้ต้องมีทำท่านี้แน่นอนเลย
อ่าต้องไปดูกันนะ
<laughs> ซึ่งจริงๆ แล้วตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะครับ เพลงเนี่ยปล่อยไปแล้วตอนทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้
<laughs> ใช่ครับปล่อยตอนหกโมงเย็นครับ
อุ้ย หกโมงเย็น
ใช่
หกโมงเย็นขึ้นมาแล้วเป็นไงครับก็ส่งกระแสเห็นยอดวิวเด้งเร็วมากเลยอ่ะ
อุ้ย กระแสดีมากครับยอดวิวดีมากตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆแสนหนึ่งแล้ว
โอ้ ขึ้นแสนแล้วแสนแล้วมั้งที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยเมื่อกี้แอบดูอยู่นะครับเพราะว่าพี่วันนี้เฉพาะแสนหนึ่งเนี่ยพี่ก็นั่งดูไปประมาณครึ่งแสนแล้ว
ใช่ อุ้ย
ทำกันบ้านไง
ผมนั่งดูอีกครึ่งแสน
อ๋อสวัสดีอันนี้เราสองคนเองเหรอเนี่ย
<laughs> สองคน
ไอ้ที่คอมเมนต์นี่คือหน้าม้าหมดเลยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ครับโหเพลงแม้ขนาดนี้เพลงนี้อย่างที่บอกว่าได้พี่ฮายมาทำให้ไปอัด
ใช่ครับ
ห้องพี่ฮายเลยไหม
อ่าอัดที่สตูดิโอประจำผมครับ
อ๋อเหรออ๋อพี่ไฮมาอ่านให้ใช่ไหม
ใช่คือผมอาจจะมีสตูดิโอที่แบบทุกๆเพลงอ่ะผมจะอัดที่นี่หมดเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันมัน
อืม อืม
สบายใจ
มันสบายใจ
แล้วมันก็ปิดไฟได้มืดดีอะไรเงี้ยครับ
ที่ที่นี่
เป็นคนชอบร้องเพลงในที่มืด
อืมแสดงว่าเราก็ได้ดีไซน์อะไรไปมั่งนะครับเพลงนี้ได้เติมความเป็นตัวเองเติมอะไรไหมได้ทำงานร่วมกับพี่ไฮยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆเพลงนี้ส่วนมากที่จะคุยก็คือเรื่อง beat นั่นแหละ
อืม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 
beat เมโลดี้ที่แบบเราคิดว่าเราอยากได้อะไรแบบประมาณนี้
อืม
เหมือนก็คุยกันทั้งสองฝ่ายครับว่าแบบกว่าที่จะมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ปรับเนื้อไปหลายรอบเหมือนกัน
ครับ ที่ปรับเนื้อไปหลายรอบด้วย
ใช่
นี่แสดงว่าเราคุยกับพี่ไฮระดับหนึ่งแล้วเพลงนี้ถ้าเอาแบบ deep talk เลยอยากจะสื่อสารอะไรให้ให้กับแฟนๆนะครับกับเพลงนี้
จริงๆเพลงเนี้ยผมอะมองภาพใหญ่ไว้ว่าเราอยากได้เพลงที่มันมี feel ประมาณนี้ท่าเต้นประมาณนี้แล้วเราก็แบบ
อืม ครับ
ค่อยๆย่อยไปเจาะทีละ detail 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 จริงๆก็อยากเป็นเพลงที่ให้คนมาเต้นตามกันได้แหละ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เต้นตามง่ายๆมันไม่ได้แล้วไง
อืม เพราะว่าคนในโซเชียลคนในแอปดำแอปแดงแอปฟ้าอะไรก็ตามเนี่ยเขาเต้นกันเก่งมากนะ
เดี๋ยวนี้ทุกคนเต้นเก่งหมดฮะทุกคนเต้นเก่งเลย
โอ้เป็น creator เพราะงั้นเนี่ยจะมาแบบว่า โอ้ทะเลบ้านเราอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องมีท่ามีอะไรนิดนึงซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราได้เห็นแน่นอนนะครับเพราะว่าขออนุญาตน้องเตือนแล้วว่าเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยจะสอน
ใช่
challenge ด้วย
ใช่เดี๋ยวเราเต้นด้วยกัน
อืม พี่ด้วยเหรอเอาดิเอาดิโอ้โหน้องมาทั้งทีแล้วยังไงพี่สู้ตายอยู่แล้วนะครับ อีกนิดนึงแล้วกันนะเมื่อกี้เราพูดถึงเพลงแล้ว
ครับ
พูดถึง เอ็ม วี มากดีกว่า
อ่า
เห็นมีกระจงกระจกไปงงอยู่ในกระจกมันมีความหมายมันมี meaning อะไรบ้างไหม
คือใน เอ็ม วี เนี่ย มันเหมือนเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่าแบบยินดีที่ได้เล่นเกมด้วย คือมันเป็นเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนความเป็นจริงไงโลกที่มันเป็นกระจกเป็นเขาวงกต
อืม อืม
ทุกอย่างดูวกวนไปหมดมีผู้คนมากมายที่เรามองไม่เห็นหน้าใครเลยแต่เราเห็นนางเอก
อืม นี่ไงเห็นนางเอก
ใช่
คือเข้าไปมันก็จะเห็นเราเราเห็นว่าพระเอกอย่างเติร์ดในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนงงงงงโดนกระจกสะท้อนไปทางมาแต่มีนางเอกอยู่
ใช่ ใช่ที่คอยแบบสะกดเรา
อ่า
สะกดสายตาให้เราจ้องมองเขาทั้ง เอ็มวี
นางเอกคือลิสเลย
ริสเลย
เออริสเลยซึ่ง ได้นางเอกสุดยอดมากความสามารถแล้วก็ถือว่าเป็นนัก dance ตัวยงเหมือนกันนะน้องแฮนนา
ใช่ครับ
เออเป็นคนเลือกเองเลยมา
ใช่ครับ
จริงเหรอจิ้มเองเลยเป็นไงน้องทำงาน
ใช่ ผมจิ้มเองทุกเพลงเลย
นี่ เด็กเด่นเด็กเมื่อกี้คุยกับน้องหลังไมค์บอกว่านางเอก เอ็ม วี แต่ละเพลงที่เกิดมาเนี่ย เราพยายามแบบว่าเลือกเองเพราะว่าเราว่าใครเหมาะกับเพลงไหนเนาะ
ใช่ใช่
อืมอย่างน้องแฮนนาเนี่ย กับลิสเนี่ยเหมาะกันยังไงครับ
ก็ถ้าพูดถึงคำว่า risk อะผมก็จะนึกถึงอะไรที่มันเป็นสีแดง
อืม อืม
แล้วพอเป็นสีแดงอะ เราก็จะ scope แล้วว่าโอเคคนประมาณนี้เป็นสีอะไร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 
ปิ๊ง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 อืม แสดงว่าตัวเราเห็นว่าน้องฮาน่าเนี่ยมีความแบบร้อนแรงอยู่
ใช่ครับ
อืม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 
เป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ charisma ในแบบที่เราต้องการในเพลงนี้
ใช่แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะถ้าใครได้ดู
ใช่แล้วก็น้องเก่งมากด้วย
อืมอืมเล่าบรรยากาศในการทำงานร่วมกันหน่อยสิครับกับน้องฮาน่า
ก็สนุกครับ รู้สึกว่าแบบพอเราทำงานกับน้องที่เก่งเนี้ย
อืม
ทุกอย่างมันทำงานง่ายไปหมดเลย อย่างท่าเต้นเนี้ยเราเจอกันแค่
อืม อืม
อาจจะครั้งหนึ่ง
ครับ
เราก็เต้นได้เลย
โอ้ก็ไวเนาะแบบไวอะไรแบบนี้อืม
ใช่ทุกอย่างมันเร็วแล้วเราทำงานแบบราบรื่นครับ
นี่เขา
น้องๆเก่งมาก
ทีมงานนี่เขาว่าวงเล็บคำคำนี้มาว่าไปชวนน้องมาได้ยังไง
ๆอืมผมทักไปชวนครับ
ดี เอ็ม ดี เอ็ม ครับ
<laughs> ใช่
เออแสดงว่าก็น้องก็พอรู้ก็ดีใจเลยสิเดาว่าอืมอืม
ใช่ใช่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็คือตอนแรกเราก็ ดี เอ็ม ไปเกริ่นๆก่อนว่าเออเดี๋ยวจะออกเพลงมี
อืมอืมอืม
เอ็ม วี ประมาณนี้แบบอยากให้แบบมาเล่น
อืม
เอ็ม วี ช่วงนี้ประมาณเดือนนี้ว่างไหมอะไรเงี้ย
อื ม
แล้วค่อยติดต่อทีมงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนครับ
เยี่ยม ซึ่งน้องมาก็สนุกสนานทำให้ เอ็มวี ดูกลมกล่อมขึ้นทีนี้พอเราดู
สนุกสนานครับ
เอ็ม วี ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ฟังครับเราก็จะเจอ end credit ว่ามีอีกสองศิลปินที่มีส่วนร่วมในการทำนั่นก็คืออาร์ตี้จากแบมใช่ไหมแล้วก็แจ็คกี้เพื่อนเรา
ใช่ ใช่
โอ้
ธุรกิจครอบครัว
ธุรกิจครอบครัวเขาเอามาช่วยกันเหรอน้องก็ช่วยทำอะไรกันบ้างอ่ะ
อุตสาหกรรม T-Pop ครับรวมได้ <laughs> พี่ไฮเบลเพนโปรดิวเซอร์
ถูกอ่า
แฮนนาโฟอีฟมาเล่น เอ็มวี
สุดยอด
ผู้กำกับเป็นอาร์ตี้วงแบมแล้วก็โปรดิวเซอร์
นี่ผู้กำกับ
เอ็ม วี ก็เป็นแจ็คกี้จักริน
นี่ทั้งผู้กำกับทุกคนเป็น T-Pop หมดเลย
ใช่ครับ
ธุรกิจครอบครัวว่ากันไป
ธุรกิจครอบครัว
เฮ้ยดีจังเลยเนาะแล้วทุกคนก็ทำออกมาได้ professional นะดูดีมาก
ใช่เพราะว่าแบบแจ็คกี้เขาก็มาทำ production house ใช่ไหมล่ะ
ๆอืม
แล้วก็มีอาร์ตี้วงแบมเป็นผู้กำกับ ผมก็
อืม
รู้สึกว่าแบบทีมนี้เป็นทีมที่คุยง่าย เพราะเราเองก็สนิทอยู่แล้ว เราสามารถแบบ
อืม
คุยกันได้ง่ายมากแล้วการทำงานทุกอย่างมันก็เลยราบรื่นฮะ
มันก็เลยเป็นพลังวัยรุ่นเนาะ
ใช่พลังวัยรุ่น
เพราะงั้นเนี่ยเนี่ยเวลาใครที่แบบดู เอ็ม วี เยอะๆท่านผู้ฟังเวลาที่เราเห็นลายเส้นของการทำงานอะดูแวบเดียวรู้เลยว่าเนี่ยวัยรุ่นทำ
ใช่ แล้วพอเหมือนเรารู้จักกับทีมอ่ะเขาก็จะดึงความเป็นเราได้ในแบบมุมที่เขารู้จักเรา
ซึ่งอืม อืม ใช่ไหมเพราะเพราะว่าจริงๆอ่ะนี่ผมก็เคยร่วมงานกับพี่ไฮนะพี่ไฮเขาแต่งเพลงได้หลากหลายอย่างไอ้สปาร์คเท่าใจนั่นก็พี่ไฮทีนี้เนี่ยพอมาแต่งเพลง
อืม
Rich เนี่ยเอ้ยดูไม่มีลายเส้นพี่ไฮเลยอ่ะดูมีความเป็นเราสูงมากทั้ง เอ็ม วี ทั้งตัวเพลงทั้งอะไรก็ดีแสดงว่าแบบว่าอ่าเต้ยอาจจะใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในเพลงนี้มากจริงๆอะนะครับทีนี้มาพูดถึงเวลาที่เราถ่ายทำอะไรเสร็จละดู เอ็ม วี ครั้งแรก draft แรกเลยรู้สึกแบบประทับใจไหมนี่ใช่ไหมเพื่อนๆมาทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเอาพี่ที่เคารพมาแต่งเพลง
คือบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ผมมาทำบริษัทเองอะ
อืม
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ อย่างสมัยก่อนอะตอนเราอยู่ค่ายเพลงใช่ไหม
อืม
เราดู เอ็ม วี ดับแรกแล้วอุ้ยตื่นเต้นจะได้ออกแล้วแบบ เจ๋งอะ
เออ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 
แต่พอเรามาทำบริษัทเองปุ๊บ
เป็นยังไง
นั่งดูแล้วว่าซีนนี้ยกแขนยังไม่พร้อมกันนะครับ
อ๋อเรียบร้อย
แสงตรงนี้ขอแก้ตรงนี้ขอแบบ retouch เพิ่มนู่นนี่นั่นคือแบบ detail มันเยอะไปหมดเลยครับพอเรามาทำเองอะ
อืมอืมอืมไม่พอเห็นภาพเลยก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเรามี เอ็ม วี แรกมีอะไรเราคงตื่นเต้นอุ้ยมุมนี้เราหล่อนะใช้ได้แล้วเนี่ยเอ้ยสวยดีจังเลยแต่พอมาเป็นผู้บริหารเองแล้วด้วยเนี่ยก็เลยแบบต้องส่งต้องรายละเอียดแสดงว่ากว่าจะออกมาเป็น
ใช่
draft ล่าสุดเนี่ยไอ้ final final เนี่ยนะครับที่ออกมาให้ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็ผ่านงานแก้ไขมาเยอะเลย
เยอะเลยครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดคนรอบข้างเป็นไงครับคุณแม่ ได้ดูแล้วเป็นไง
คุณแม่ก็ได้ดูแล้วคุณแม่เพิ่งได้ดูเวอร์ชัน พร้อมกับทุกคนเมื่อวานครับ
กันทุกคนเลยเหรอคุณแม่คอมเมนต์ว่าไงบ้าง
นั่นสิครับยังไม่มีเวลาคุยกับคุณแม่เลย
อ๋อเหรอคุณแม่คุณแม่อาจจะแบบว่าไม่คอมเมนต์อะไรแต่คุณแม่ตอนนี้น่าจะเต้น challenge ได้แล้ว
แต่คุณแม่อยู่ใน Twitter นะครับเอ้ยผมพูดไม่ได้ปะ
พูดได้ พูดได้ไม่เป็นไรครับ
คุณคุณคุณแม่ก็ถ่ายอยู่ในโซเชียลครับคอย
เออ
support คอยแบบบิวแฟนคลับก็
อืม
สุดยอดฮะ
นี่คุณแม่เนี่ยน่าจะเต้นได้แล้วล่ะเพราะว่าคุณแม่น่าจะดูเยอะภูมิใจ
ใช่คุณแม่ผมวัยรุ่นมาก
ใช่ไหมใช่ไหมเรารู้กันอยู่แล้วว่าแฟนคลับแฟนคลับเติร์ดอะไรก็ดีก็คุยกับคุณแม่ฉ่ำเลยเหมือนกันในแอปตัว
ใช่
X นะเออนะทีนี้มาพูดถึง
ใช่
challenge กันหน่อยไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับเพราะว่าเติร์ดเนี่ยมี challenge มาฝากด้วยกับเพลงนี้
ใช่ครับ
ขาดไม่ได้ครับทุกเพลงเราต้องมี challenge และเพลงนี้ challenge เท่มากทำให้ดูหน่อยได้ไหมแบบว่ามันจะประมาณไหนสอนพี่ก็ได้
ได้ได้คือ
อืมอืมอืมช้าๆนะพี่แบบว่าแก่แล้ว
เพลงมันจะร้องว่า yeah you got risk
อืม
แล้วก็จะมีเสียงตึงตึง
ตึงตึงนี่เริ่มเลย
ใช่ไม่มันจะเริ่มตั้งแต่ yeah you got risk
อ๋อ yeah yeah you got lit
ใช่แล้วก็ wave ขึ้นครับ
wave ขึ้น
แล้วมันจะมีเสียงเหมือนเป็น beat drop สองอันแล้วก็ลงลงลง
อืม อ๋อแล้วก็ลงโอ้ยก็ไม่ยากนะ
risk ตึง
ตึ้งแล้วก็
ตึง
wave
ใช่
wave สองที
ใช่แล้วก็ let me taste it baby
เออ
มันก็จะ move เอวไปฝั่งขวาพี่สองที แล้วก็ทำมือเป็นอย่างงี้คำว่า
อุ้มเอว
baby ก็คือเหมือนอุ้มลูก
อ๋ออุ้มลูกอุ้มลูกเฮ้ยเฮ้ยชอบคิดท่าเองมะเนี่ย
baby สองที มี choreograph ครับ
อ๋อเหรออุ้ยเขาน่ารักนะเขามีอุ้มลูกอุ้มลูกเฮ้ยเจ๋ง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 
แล้วก็ตอนเธอ
อืม
dance dance
อ๋อ dance dance dance
แล้วก็ at the party แล้วก็นี่สองที
ท่าดี โอ้ท่านี้ท่าคลาสสิก
ใช่ แล้วมันก็จะซ้ำครับ yeah you got risk ซ้ำ
อ่าแล้วก็ wave wave
ปึ้ง ปึ้งแล้วก็ let me taste it ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนรูปคอละ
อ่าเริ่มเยอะแล้วนะเริ่มแล้วนะคนดูนะเตรียมเต้นตามนะ
รูปคอ ขึ้น ลงขึ้น
โอ้โห
แล้วที่เหลือก็ฟรีๆครับ
แล้วก็ฟรีๆละอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวทำพร้อมกันเลยนะครับทุกคนได้เรียนรู้เลยครับเราทีมงานเรามีพงมีเพลงไหมเดี๋ยวเปิดเพลงเลยเราเต้นเลยนะครับให้แบบว่าเจ้าตัวเนี่ยโชว์ด้วยเอาแบบคมๆเลยคนก็จะได้แบบเผื่อ record ภาพไปไว้ใช้ได้นะครับ
ได้ฮะ
อ่ะลองดูครับ เพลงนี้ครับเพลงจากน้อง THIRD ครับเพลงใหม่ล่าสุดของเขา Rich
<laughs> ก็กลับให้นิดนึงครับเข้าไม่ทัน
ขอโทษครับนี่รายการสดครับเออ อ่ะยังไงยังไงจะให้เดี๋ยวให้น้องเต้นโชว์ไหมเอาโทรศัพท์ให้พี่อะพี่เปิดเองดีกว่ามาเออไม่นี่นี่นี่เรียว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  ห้า เออนี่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 
ประมาณนี้ครับ
แน่นอนว่าอันนี้อาจจะนั่งเต้นอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าเราสามารถเข้าไปดูได้ที่แอปดำนี้น่าจะลงไว้แล้วด้วย challenge อืม
ใช่ครับจริงๆตอนนี้ผมลงไว้เกือบทุกช่องทางเลย
ใช่แล้วก็แบบว่าน่าจะได้เห็นเยอะแยะมากมายเข้าไปก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยที่สำคัญก็คือนะครับใครที่อยากฟังเพลงเต็มเข้าไป
ครับ
YouTube พิมพ์ว่าเติร์ด เลย
Third RIZZ เลยครับ
เออเติร์ด RIZZ เลยขึ้นแน่นอนนะครับ
ใช่
แน่นอนว่าเรามาพูดถึงอนาคตกันบ้างนิดนึงแล้วกันนะ ปีนี้เนี่ยเติร์ดเนี่ยมีผลงานที่จะปล่อยออกมาอีกไหม
จริงๆก็จะพยายามปล่อยเรื่อยๆครับอาจจะทุกแบบทุก
อืม
quarter อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทุก quarter ก็คือทุกสามเดือนสี่เดือน
ใช่ ใช่
อืมนะครับ ก็จริงๆแล้วช่วงนี้ก็โฟกัส RIZZ ก่อนมาคาชิมากันให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูไปแชร์
ใช่ครับ
ไปฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมไปเต้น challenge กันด้วย
ใช่
เนาะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอ่ะฝากผลงานอีกทีนึงเมื่อกี้ผมไม่ได้ไปฝากให้ซะแล้วอยากให้น้องฝากเองครับแฟนๆอาจจะอยากได้ยินนะ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะฮะไปฟังเพลง RIZZ กันเยอะๆนะฮะแล้วก็ไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆครับก็ขอมาได้ที่ Mellow ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเต้นได้นะครับอยากให้ไปทำ challenge กันเดี๋ยวผมจะเข้าไปส่อง
นี่
เดี๋ยวเข้าไปส่อง
สุดยอดสุดท้ายสุดท้ายเติร์ดอันเนี้ยเราอยู่ใน part ของ radio เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติ radio เขาจะชอบพูดเข้าเพลงกัน อย่างเช่นแบบสมมติว่าเข้าเพลงเกี่ยวกับความรักเขาก็จะบอกว่า และเพลงนี้มอบให้กับคนที่มีความรักทุกคนเพลงนี้เพลง RIZZ ผลงานจากเติร์ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราพูดแบบจ่อๆไมค์สักหนึ่งทีแล้วแบบส่งเข้าไมค์แล้วเพลงเปิดเลยครับวันนี้
ฮึมโอเค
โอเคนะ
ครับผมสำหรับเพลงที่
ได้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 
<laughs> แป๊บนึงสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองมีความเซ็กซี่ในตัวนะครับไปลองฟังเพลง RIZZ ดูครับ
และนี่คือ RIZZ ผลงานจากเติร์ดลภัสครับ